กลังหนึกขึ้นหนึ่งของเดือนพฤศจิกายนปี2015นะครับก็ได้มีหญิงสาวนิรนามคนหนึ่งโทรเข้ามาแจ้งความกับเหตุด่วนเหตุร้ายว่าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะเซเว่นกำลังไฟไหม้ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนะครับมันก็เป็นเหมือนกับคดีไฟไหม้ทั่วไปแต่เมื่อทีมกู้ภัยได้เข้าไปเท่านั้นแหะครับเขาก็ต้องพบกับเรื่องราวอะไรที่มันมีเงื่อนงำไปมากกว่านั้น คดีไดอารี่วันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่จะทําให้เราได้เห็นมุมมองที่แบบอย่างว่าของสังคมเราแบบนี้มันมีอยู่บนโลกด้วยเหรอเนี่ยแต่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FN Diary นะครับก็อยากจะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าไว้เป็นเรื่องที่เตือนภัยสำหรับเพื่อนๆกันเพราะว่าไอสิ่งแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครที่ไหนก็ได้เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเรื่องราวดักๆกนะครับก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ติดตามให้กับแอดด้วยนะครับผม แล้วก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนว่ารายการวันนี้นะครับอาจจะมีความโหดร้ายนิดหนึ่งซึ่งถ้าน้องๆหนูๆฟังอยู่เนี่ยก็ควรจะฟังร่วมกับผู้ปกครองเพื่อให้ได้รับคําแนะนําที่เหมาะสมนะครับโอเคแล้วเราก็มาเริ่มตน้นกันกับตัวเอกในวันนี้เลยดีกว่านั่นก็คือพ่อหนุ่มที่มีชื่อว่าคาล f ฟอริเซียนก็เป็นเด็กหนุ่มทั่วไปที่พ่อแม่ของเขาได้หย่ากันนะครับแต่ว่าเขาก็เติบโตมาโดยไม่มีผลกระทบอะไรหรอก คือเติบโตมาแบบเด็กทั่วไปนะครับชอบไปเล่นเกมชอบไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรที่รู้จักแบบนี้เนี่ยโดยคนที่รู้จักกับพ่อหนุ่มไข่นะครับเขาก็จะบอกว่าคนผู้นี้เนี่ยจะเป็นคนในกลุ่มที่แบบเวลาเราไม่สบายใจอะไรเนี่ยก็จะไปคุยกับเขาได้ตลอดเลยแต่ถ้าหากเป็นคนที่เขาไม่รู้จักหน่อยนะครับคายเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเขิอนอายจนบางทีก็เป็นโรคกลัวคนอะไรแบบนี้เลยซึ่งนั่นแหละครับมันก็นํามาซึ่งปมประเด็นของวันนี้ เพราะว่าเมื่อผู้หนุ่มขายได้อายุ18ปีนะครับเขาก็บรรลุนิติภาวะที่จะทํางานได้ละก็ออกไปหาพาร์ทไทม์เสริมตามฉบับวัยรุ่นฝรั่งนะครับแล้วคืนนั้นเองเขาก็กลับมาบอกกับแม่ว่าแม่แม่แม่หนูได้งานแล้วนะโอ้ได้งานอะไรเหรอลูกหนูได้เป็นพนักงานเซเวน่นแม่แล้วแม่รู้ไหมเจ้าว่าเจ้านายหนูเนี่ยเขาให้หนูทํางานกะดึกด้วยนะซึ่งมันยอดมากเลยล่ะเออทำงานดึกแล้วมันดียังไงเหรอลูก เพราะว่าหนูเนี่ยจะได้ไม่ต้องเจอกับลูกค้าเยอะๆไงแม่หนูอายหนูไม่ค่อยอยากเจอใครหนูว่ามันจะต้องเป็นงานที่พิเศษแน่คือนึกสภาพอารมณ์ความตื่นเต้นของเด็กที่ได้ทํางานใหม่ในวันแรกนะครับซึ่งแม่เขาก็บอกว่าเออเออดีแล้วลูกหัดทํางานหาเลี้ยงชีพดูนะแล้วคายนะครับก็ได้ไปเริ่มทํางานที่เซเว่นสาขาที่เขาได้ไปสมัครเลยครับซึ่งตอนที่ไปทํางานเนี่ยไอคนที่ทํางานนะครับก็ดีกับเขาหมดทุกคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนอื่นๆ จนกระทั่งถึงวันที่31ตุลาคมนะครับซึ่งเป็นวันฮอโลีวีนของฝรั่งที่ทุกคนเนี่ยจะเดินออกมาแต่งตัวเป็นผีบ้าผีบอแล้วก็ไปหลอกชาวบ้านเพื่อเป็นการฉลองกันบนถนนนะครับซึ่งมันก็เป็นวันหนึ่งที่พวกพนักงานนะครับเขาไม่ค่อยอยากจะมาทํางานกันหรอกเพราะว่า1มันก็เป็นวันหยุดที่คนเขาฉลองกันหมดใช่ไหมครับ แล้ว2พอมันมีการฉลองอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็มักจะมีพวกลูกค้าแต่งตัวแปลกๆคนเดินเมาแอสติไม่สมประกอบเข้ามาในร้านมั่งให้เรานึกถึงเซเวน่นตอนสภาพวันข้ามปีนะครับที่จะมีแบบคนเมาเมาบ้างเออเออบ้างไม่หลับไม่นอนเดินเข้ามาซื้อขนมจีบสละเปาตะชีก,ก้อนหน่อยก็มาจีบพนักงานเซเว่นบ้างคือถ้าเป็นเราเราก็คงไม่อยากทํางานในบรรยากาศแบบนั้นใช่ไหมแต่ว่าพ่อหนุ่มขายนะครับ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนดีฮะเขาเห็นใจเพื่อนๆแบบว่าเออเพื่อนๆก็ออกไปเที่ยวให้สนุกสนานกันเถอะเดี๋ยวก็จะดูแลร้านนี่เองวันนั้นนะครับเขาก็เลยได้เป็นพนักงานคนเดียวที่ได้ทํางานอยู่เซเว่นซึ่งก็จะต้องทําตั้งแต่หัวค่าจนถึงเวลาประมาณตีสามนะครับแต่แล้วเหตุด่วนเหตุร้ายครับก็ได้รับแจ้งเข้ามาจากผู้หญิงคนหนึ่งว่าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะไฟกาลังไหม้ไม่ที่ไหนแล้วครับคุณนาย เซเว่นค่ะไม่ที่เซเว่นแล้วฉันก็คิดว่ากาลังมีคนติดอยู่ในนั้นด้วยส่งคนมาช่วยเร็วส่งคนมาซึ่งพอกู้ภัยได้ทราบเรื่องแบบนี้นะครับเขาก็รีบส่งพนักงานดับเพลิงเข้าไปทันด่วนเลยครับด้วยความที่ว่ามันเป็นคดีไฟไหมใช่ไหมแต่ว่าพอมาถึงนะครับไฟที่เซเว่นนี้เนี่ยมันก็ได้ดับลงหมดแล้วมันก็จะเหลือสภาพเป็นแบบตอตะโกดําๆนะครับเขาก็เลยเข้าไปสํารวจดูข้างในหน่อยดีกว่าเผื่อแบบว่าจะมีใครติดอะไรอยู่ในนั้นไหม ซึ่งพอพนักงานดับเพลิงเขาเข้าไปในร้านนะครับสภาพข้างในเนี่ยมันก็ดูแปลกมากเพราะมันมีสภาพเหมือนกับว่าใครจะมาเจาะจงก่อไฟเอาไว้นะครับโดยเขาได้ดูจากตรงที่กำโพงกำแพงรอยปลักอะไรแบบนี้นะครับมันไม่ได้มีรอยไหมเลยครับมันจะเป็นรอยไหม้จากพื้นคือถ้าไฟมันลัดวงจรมันก็ต้องเริ่มที่แบบรูปลักใช่ไหมแต่มันไม่มีครับเขาก็เลยเดินสำรวจต่อไปจนกระทั่งถึงเคาน์เตอร์จ่ายตังค์นี่แหละ ซึ่งที่นั่นนะครับเขาก็ได้พบกับร่างร่างหนึ่งครับที่นอนเป็นตอตะโกจมอยู่ในกองเลือดเลยซึ่งเมื่อเจอร่างแบบนี้เขาก็แบบเอาละสิมันต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่พนักงานดับเพลิงนะครับเขาก็เลยได้โทรแจ้งกับตำรวจให้มาตรวจตาเลยครับซึ่งพอโปลิสมาถึงเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันแปลกมากนะที่ร่างของคนคนนี้เนี่ยจะจมอยู่ที่กองเพลิงเพราะว่าเซเว่นมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคือถ้าแบบมีไฟไหม้อะไรนิดหน่อยจะคิดหนีออกมาก็หนีได้ไง มันจะต้องมีอะไรแปลกๆขึ้นแน่เลยเขาก็เลยส่งร่างนี้นะครับไปให้หมอชนะสูตรตรวจด,ดูซึ่งก็พบสาเหตุที่แท้จริงนะครับว่าทําไมร่างนี้เนี่ยถึงไม่หนีออกไปจากไฟนั่นก็เพราะว่าเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่ก่อนหน้าที่ไฟมันจะไหม้แล้วยังไงล่ะครับคือมันได้มีร่องรอยของลูกตะกวัว2ลูกนะครับฝังอยู่ในร่างกายเขาซึ่งร่างที่ว่านี้ก็คือร่างของผู้หนุ่มขาวที่ได้มาทํางานในวันนั้นนั่นเอง ในตอนแรกเนี่ยตำรวจนะครับก็คิดว่ามันจะต้องเป็นการขโมยแล้วมาทําลายหลักฐานโดยการใช้ไฟเผาอะไรแบบนี้แน่เลยเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับที่ร้านสะดวกซื้อที่เปิดดึกๆแบบนี้เนี่ยจะต้องโดนพวกโจรจิตใจชั่วมาปนอะไรบ้างแต่พอตำรวจไปตรวจดูที่แคชเชียร์นะครับก็พบว่าไอ้งเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันยังอยู่ครบเลยครับของในร้านทุกชิ้นนะครับมันก็ไม่ได้มีล่องรอยเหมือนใครมากวาดเอาทั้งแผงไปนั่นก็หมายความว่าไอ้คนร้ายเนี่ยมันแค่ต้องการเดินเข้ามา แจกลูกกระสุนให้กับพ่อหนุ่มคายหลังจากนั้นก็เดินกลับบ้านไปงั้นหรยอตำรวจนะครับก็เลยเลงไปว่านี่มันอาจจะเป็นคดีที่เกิดจากความแค้นส่วนตัวแน่ๆเลยเขาก็เลยเริ่มหันไปถามจากคนรอบๆตัวพ่อหนุ่มคายนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือเพื่อนฝูงเนี่ยว่าพ่อหนุ่มคายเนี่ยเคยไปทําอะไรให้ใครไม่พอใจหรือเปล่าหรือว่ามีอริสตูอะไรอย่างนี้ ปรากฏว่ามันก็ไม่มีครับก็คิดสภาพดูเป็นผู้หนุ่มอายุ18ปีที่แบบล่าเริงไปทำงานเป็นที่รักของเพื่อนฟูงไม่ใช่หัวหน้าแก๊งนักเลงอะไรแบบนี้จะไปมีอะไรที่ไหนล่ะตำรวจก็เลยหันไปเช็คกับกล้องวงจรปิดแทนครับซึ่งเพื่อนๆถ่ายซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกล้องในนันชัยไม่ได้สักตัวครับคือก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรในไะอ้ก,กล้องพวกนี้เนี่ยมันก็ถ่ายได้ดีเหลือเกินแต่ว่าเวลาวันที่มันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาในกล้องจะต้องเป็นอาการขัดข้องทุกทีเลย เช่นเดียวกับกล้องที่เซเว่นสาขานี้ครับคือกล้องมันได้โดนไฟไหม้ทุกตัวเลยแล้วที่มันโดนหนักที่สุดเนี่ยก็คือไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่มันเก็บข้อมูลทั้งหมดทั้งปวงที่กล้องมันได้เห็นมาเนี่ยแหละครับคือไฟเผาเกลี้ยงเลยมันจะจังหวะซิดคอมมาเลยขนาดนี้ตำรวจนะครับก็เลยแบบเออเออกู้ซากนี้ขึ้นมาได้แล้วก็ลองส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญเขาตรวจดูแล้วกันเผื่อมันจะพอแบบกู้ไฟล์อะไรกลับมาได้ใช่ไหมซึ่งก็โชคดีครับที่ว่าผู้เชี่ยวชาญพวกนั้นเนี่ยเขากู้วิดีโอกลับมาได้จริงจริง แล้วก็เลยทําให้พวกเขาเนี่ยได้เห็นตัวคนร้ายครับแต่ทว่าก็ไม่เห็นหน้านะเพราะว่าภาพที่เขาเห็นในวิดีโอนะครับมันจะเป็นชายคนหนึ่งครับที่ได้เดินเข้ามาพร้อมกับเสื้อสีดําแล้วก็มีหมวกฮู้ดะฮะค,ะคุมหน้าคุมตาอะไรหมดเลยแล้วบนมือเขานะครับก็ยังใส่ถุงมืออะไรอีกราวกับว่าเขาเนี่ยเตรียมการมาพร้อมเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไอตอนที่ชายคนนี้เขาได้เดินเข้ามานะครับพ่อหนุ่มคายาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่เคาน์เตอร์เขาคงจะแบบไปทําอะไรหลังร้านแล้วมันก็พนักงานอยู่ร้านคนเดียวนี่แล้วทีนี้เซเว่นมันก็จะมีออดบี้บอบี้บอใช่ไหมพอบี้บอมันดังเขาเนี่ยพ่อหนุ่มคายาก็เดินออกมาประมาณว่าแบบมีลูกค้ามาหรืออะไรอย่างนี้แต่พอออกมาปุ๊บเขาก็ไม่เห็นไอคนเสื้อดําที่มันเดินเข้ามาเลยก็แบบชะโงกหน้าหัวชะโงกซ้ายชะโงกขวาดูสักพักเผื่อแบบลูกค้าจะเดินเข้าไปหยิบอะไรในร้านแบบนี้ใช่ไหมซึ่งพอไอคนเสื้อดํามันมาาาาตุ้้้งแแช่หหนนนาคคาเทััละรบ มันก็ไม่พูดจาอะไรเลยจัดแจงแจกลูกตะกัวให้พ่อหนุ่มใครหมดเลยครับก่อนที่จะเอาถังถังหนึ่งที่เขาได้ถือเข้ามาในมือด้วยเนี่ยเปิดออกแล้วก็เทโรยรอบลานครับซึ่งถังเหล่านั้นเนี่ยมันก็คือน้ํามันนั่นเองเสร็จแ,แล้วนายชายคนนี้ก็เดินไปหยิบไฟแช็กที่เคาน์เตอร์นะครับเพื่อจะทาการก่ออัคคีภัยขึ้นมาก่อนที่แบบจะหนีออกไปด้วยความมึนงงนั่นเองแหละครับก็เป็นสาเหตุว่าทําไมใครเนี่ยถึงหนีออกมาไม่ได้ตอนไฟไหม้เพราะว่าเขาเนี่ยได้ล้มตึงลงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตำรวจก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะครับว่าไอ้คนร้ายเนี่ยมันเป็นใครรู้แค่ว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ตัวขา,ขาวๆผอมๆครับเพราะว่ามันจะมีตอนหนึ่งของวิดีโอนะครับที่คนร้ายเนี่ยเขาได้แบบเอาถุงมือออกมาซึ่งวิธีการที่ตำรวจเขาสืบสวนหาอะไรเนี่ยมันก็น่าสนใจดีนะคือมีตอนหนึ่งที่ตำรวจเขาอยากจะหาปืนของคนร้ายนะครับแล้วเขาแบบไม่รู้ว่าปืนอะไรใช่ไหมเพราะกล้องมันก็แบบเบลอซะเหลือเกิน เขาก็ไปเอาไอ้ช่วงเวลาที่แบบคนร้ายมันวางปืนไว้กับกระเบื้องเซเว่น,นครับไปวัดขนาดกระเบื้องดูแล้วก็มาเทียบว่าแบบปืนยาวขนาดไหนแต่ก็นั่นแหละครับหลักฐานที่เขาพอจะหาได้ตำรวจนะครับก็เลยได้ไปเริ่มสืบต่อจากไอ้พนักงานคนต่อไปที่จะมารับกะดึกต่อจากพ่อหนุ่มคายนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยพ่อหนุ่มคายเขาก็ใกล้ๆเวลาเลิกงานแล้วนะแต่ทว่าชะตาของพ่อหนุ่มคนนี้ก็คงจะถึงคาาจริงจริงนะครับ โดยพนักงานที่จะมารับช่วงต่อจากพ่อหนุ่มคายานะครับเขาก็เป็นพนักงานหญิงฮะและเขาก็มาบอกว่าในตอนนั้นที่เขามาถึงเซเว่นเนี่ยสภาพมันก็เป็นสภาพที่แบบถูกไฟไหม้จนไฟดับแล้วเขาก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เลยใช้โทรศัพท์เนี่ยครับกดโทรหาพ่อหนุ่มคายาครับแต่ว่าคายเนี่ยก็ไม่ได้ตอบกลับมาเลยและหลังจากนั้นไม่นานพนักงานดับเพลนะครับก็ได้เข้ามายังจุดเกิดเหตุซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอผู้นี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่ได้โทรไปแจ้งความกับตำรวจในตอนแรกน่สิ แล้วถ้างั้นใครล่ะเป็นคนที่โทรเขาไปแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยเริ่มสงสัยครับเพราะามันก็แปลกมากเลยใช่ไหมที่แบบมีคนโทรมาฟ้องแจ้งความพอไปถึงที่เกิดเหตุเสร็จเจ้าตัวโทรนี่ก็แบบหายไปอย่างนั้นคือมันก็จะมีหลายครั้งเหมือนกันนะครับที่ตัวคนร้ายเนี่ยได้ทําการโทรแจ้งตํารวจเองครับเพื่อที่จะทําให้ตัวเองเนี่ยดูเป็นผู้บริสุทธิ์ในคดีนี้ครับคือกลบเกลื่อนอะไรบ้างนั้นเถอะซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ตํารวจคิดเลยครับ ดังนั้นเหล่าโปลิสทั้งหลายแหละนะครับเขาก็ได้เริ่มสืบจากไอสายโทรศัพท์ปริศนาที่มันได้โทรเข้ามาเนี่ยแหละจนสาวไปพบแม่นางคนนั้นครับโดยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าราเชลนะครับซึ่งเธอก็ยอมรับว่าเออเขาเป็นคนที่โทรมาเองในวันนั้นนั่นแหละแล้วตำรวจก็ถามว่าเออแล้วทําไมคุณไม่รอตํารวจอยู่ที่เกิดเหตุคุณมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้หรือเปล่าผู้หญิงคนนั้นนะครับก็บอกไปเลยว่าเปล่าฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย ฉันแค่อยากจะเข้าไปซื้อบุหรี่ที่เซเว่นนั่นแหะแต่ฉันว่าเห็นมันมีไฟลุกขึ้นมาฉันก็เลยโทรแจ้งตำรวจเท่านั้นเองแล้วพอโทรแจ้งเสร็จฉันก็ทำหน้าที่ของพลเมืองดีแล้วฉันไม่ใชจะรออะไรล่ะฉันก็บอกให้แฟนฉันขับรถไปซื้อบุหรี่ที่เซเว่นที่อื่นต่อสิก็บอกตำรวจอะไรอย่างนั้นไปนะครับซึ่งแบบมันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากนะเพราะแบบถ้าเพื่อนเจอคดีอะไรแบบนี้อยู่ต่อหน้าแล้วเพื่อนได้โทรแจ้งความตำรวจเนี่ยเพื่อนจะรอให้ตำรวจเขามามาทำคดีอะไรแบบนี้ไหมครับหรือว่าจะย่างเต้าตาไปซื้อบุหรี่ทีี่่่่่อออออืนแแลล้้วววก็ไไไไปปใใใชชิตตตขงงัเเบบมสจะรย แต่แอบว่ามันก็ไม่แน่นะบางทีคนเขาก็แบบมีเรื่องอย่างอื่นจะต้องทำเยอะๆแต่เอาเป็นว่าตำรวจนะครับก็ไม่เชื่อกับคำให้การทั้งหมดที่ผู้หญิงคนนี้ได้ให้มาครับเขาก็เห็นเหมาะมันแปลกๆนะก็เลยเรียกผู้หญิงคนนี้กับแฟนเขานะครับเข้ามาสืบสวนอย่างละเอียดเลยคือแบบแยกห้องสอบสวนกันนะครับเพื่อที่จะดูว่าไอ้สอคนนี้เนี่ยมันให้การอะไรไม่ตรงกันหรือเปล่าปรากฏว่ามันก็ไม่ได้พบอะไรที่ผิดปกติเลยครับ คือพวกเขาเนี่ยไม่น่าจะมีส่วนรู้ส่วนเห็นอะไรกับคดีนี้จริงเนี่ยแหละตำรวจก็เลยได้ปล่อยตัวไปแล้วก็แบบคว้าน้ําเหลวกับคดีนี้ไปครับเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้เนี่ยตำรวจก็เลยได้หันไปถามกับเพื่อนร่วมงานของคายแทนครับที่ก็จะเป็นพนักงานเซเว่นทั้งหมดเนี่ยแหละก็เรียกมาหมดเลยตั้งแต่ผู้จัดการยังพนักงานขายของครับมาถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่เซเว่นมาหรือเปล่าเล่ามาให้หมดเล่ามาให้เย่งขี้ไหลเลยนะซึ่งไอ้คนแรกก็เล่าไปครับแล้วก็ไม่มีอะไรแปลก คนที่2ก็เล่าไปครับแล้วก็ไม่มีอะไรแปลกจนกระทั่งมาถึงคุณป้าคนหนึ่งฮะซึ่งเธอเนี่ยน่าจะเป็นพนักงานที่เก่าแก่แล้วของเซเว่นสาขานน้นะครับเธอก็บอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องแปลกๆขึ้นนะแต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้หรือเปล่าป้าก็ว่าอย่างนั้นนะครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยฉันก็ได้ทํางานที่เซเว่นอยู่ดึกๆก,กับพ่อหนุ่มใครเนี่ยแหละ แล้ว,ลวมันก็มีลูกค้าคนหนึ่งนะเข้ามาใช้บริการที่เซเว่นมาซื้อเบียร์เนี่ยแหละซึ่งป้าก็ขอไอดีเขานะเพื่อจะเช็คดูว่าเขาอายุเท่าไหร่คือที่อเมริกานะครับเขาจะเข้มงวดมากเรื่องการซื้อเครื่องดื่มมึนเมานะฮะซึ่งถ้าหากคนขายเขาไปขายให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าเกณฑ์แล้วก็คนขายอาจจะมีความผิดได้นะครับดังนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ป้าแกเนี่ยจะต้องทําไปตามหน้าที่แต่มันก็จะมีลูกค้าจําพวกคนตีนฮะที่แบบอะไรอะไรจะมาขอดูไอดีทำไมเดี๋ยวบันยกแคชเชียร์ทุ่ม คุณป้านะครับเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้นะคะคุณลูกค้าถ้าคุณไม่ให้ฉันดูไอเดีเนี่ยฉันจะไม่สามารถขายเครื่องดห่ือให้คุณได้เหมือนกันเพราะว่าบาบ์บาอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งพอพูดจบชายคนนั้นก็เหมือนจะหยิบไอดีการ์ดมาโชว์ให้ป้าดูนะครับแต่ว่าหยิบมาโชว์แบบกวนตีนอะ่ะคือโชว์เห็นแบบวัดเดียวยังไม่ทันเห็นตัวเลขอะไรแล,แล้วก็เก็บเข้าไปแล้วก็บอกอ่ะให้ดูละเบียจะขายให้ฉันได้ยังป้าก็เลยแบบยังไม่ได้คะ่ะฉันยังไม่เห็นรายละเอียดบนนั้นเลย พอป้าพูดจบปุ๊บนะครับอีชายคนนั้นก็ปรีแตกเลยแบบโอ้ยทำไมมันเรื่องมากนี้วะเซเว่นสาขานี่ทำไมมันหวยแตกนี้ไหนไหนผู้จัดก,การอยู่ได้ไปเรียกมาสิเดี๋ยวจะฟ้องแล้วเฉงพวกเองออกให้หมดเลยคืออารมณ์ตอนนี้มันจะเป็นประเภทแบบลูกค้าโกนตีนแรกจะเอาชนะะพอจะเห็นภาพไหมก็ฟัดกาเฟียดเวียงดากแล้วก็สะบัดตูดเดินออกจากร้านไปเลยครับ <c oughs> ซึ่งคุณป้าในตอนนั้นก็คิดว่าแบบเอ๊ลูกค้าทําแบบนี้มันไม่ถูกละถ้าคนนี้มันมาอีกเนี่ยจะต้องระวังไว้แน่ ก็เลยเดินออกไปจดเลขทะเบียนของรถชายคนนี้เขาไว้ครับแต่พอไอ้ชายคนนั้นเห็นคุณป้ามันจดเบอร์ทะเบียนของเขานะครับก็แบบโมโหใหญ่เลยอีแกเอ็งจะมาจดเบอร์ทะเบียนข้าทําไมวะเดี๋ยวข้าจะไปฟ้องตารวจข้อหาลุกลามลามปามแล้วก็ด่าซาเสียเทเสียใหญ่นะครับแล้วก็กะฟัดกระเฟียขึ้นรถแล้วก็ขับเบิงพุ่งไปเลยซึ่งวันต่อมานะครับเรื่องมันก็ไม่จบไอ้ชายคนนี้เนี่ยเขาเข้ามากลางซื้อเบียร์เหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้เนี่ยพนักงานที่บริการไม่ใช่คุณป้าแล้วครับก็จะเป็นพนักงานหญิงคนหนึ่งเลเวลต่ตําๆนะครับที่แบบพอเขามากลางใส่มาไม่โชว์ไอดีให้หน่อยก็แบบกลัวหัวหดแล้วก็เออขายเบียร์เขาไปเรื่องจะได้จบๆพร้อมกับบอกไปว่ารับสติ๊กเกอร์ลาย FN d a r y เพิ่มไหมคะาว่าคุณป้าที่อยู่หลังร้านนะครับพอได้ยินแบบนี้เขาก็เดินออกมาเอ้าไอ้ชายคนนี้มาอีกแล้วนี่ก็ไปวีนเวียงใส่เขาหน้าร้านเลยครับประมาณว่าคุณผู้ชายคะขอความการุณาอย่ามาเซเว่นสาขานี่อีกเลยนะคะ พราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ต้อนรับคุณค่ะซึ่งพอป้าพูดแบบนี้เข้าแล้วครับไอ้ชายคนนั้นมันก็ปรี๊ดมากคือมันจะมีกล้องวงจรปิดอันหนึ่งที่ได้ถ่ายให้เห็นคุณป้ากับไอ้ชายคนนี้นะครับแต่ว่ามันจะถ่ายแบบลิบๆฮะมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบเขาเหมือนกับจะขับรถกลับมาแล้วก็มาเฉี่ยวตัวคุณป้าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจนะครับเอาเป็นว่าวิดีโอไม่ชัด แต่พอตำรวจได้ยินเรื่องนี้เสร็จเนี่ยเขาก็เลยสืบหาเลยครับว่าไอ้ชายคนดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับเซเว่นแบบนี้หรือเปล่าก็ด้วยความที่ว่ามันก็ไม่ได้มีเบาะแสอะไรอย่างอื่นแล้วใช่ไหมซึ่งพอบุกไปที่บ้านของชายผู้นี้นะครับตำรวจก็พบกับกองอาวุธเพียบเลยครับที่แบบมีคอลเลกชันตั้งแต่ปืนสั้นยันปืนยาว นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีถังน้ํามันไอแบบที่เขาเนี่ยได้ใช้เข้าไปในร้านเซเว่นแบบยู่อีกเพียบเลยซึ่งหนึ่งในถังตัวนั้นนะครับมันก็มีรอยตําหนิที่ทําให้ตํารวจเนี่ยสามารถสาวไปจับตัวชายคนนี้ได้ครับจะเป็นชายตัวผอมๆผิวขาวคนนึงนะครับที่มีชื่อว่าไมเคิลรูโซแล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะสงสัยเลยใช่ไหมว่าทําไมเขาต้องมาจัดการกับพ่อหนุ่มคนนั้นด้วยนี่แหละครับมันก็จะเป็นอะไรที่บ้ามากคือ เขาเนี่ยได้เข้ามาก่อเหตุด้วยที่ว่าเขาไม่มีความแค้นอะไรกับพ่อหนุ่มคนนั้นเลยครับเขาแค่แค้นกับเซเว่นสาขานี้เท่านั้นเองแล้วไม่ได้เจาะจงด้วยนะว่าจะมาหาคุณป้าที่แบบวิดวีดใส่เขาเขาแค่อยากจะแบบมาจัดแจงแบบมาทำร้ายเซเว่นอันเนี้ย คือหงุดหงิดที่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เบียร์จากเซเว่นสาขานี้มาแล้วก็มันระเบิดวาระบุ้มวาระบ้าที่นี่กันเลยซึ่งถ้าคิดดูจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่น่ากลัวมากนะเพราะว่าถ้าเราทํางานอะไรแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องกลัวลูกค้าที่มันมีปัญหากับเรานะแต่ต้องกลัวลูกค้าที่แบบไปมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเราด้วยเนี่ยโลกเรานี่มันเป็นอะไรกันไปหมดเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนทํางานกะดึกก็รักษาตัวด้วยนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนอะไรแปลกๆแบบนี้เข้ามาในร้านหรือเปล่า หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็รบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ไปเตือนเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับและแอดจะขอบคุณมากเลยสำหรับใครที่มีแฟนอาร์นะครับก็ส่งมาได้ที่ชัดในแฟนเพจ Facebook FN Diary นะครับผมและแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย